สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกผกากรองแบบใหม่ อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ เราก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะ ถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้คือเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะ ตัวนี้คือช่องแรกนะ ออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือ แบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง นับถัดจากเส้นของเขามาหนึ่งกลีบนะคะ หนึ่งนี่นะ แล้วเราก็จะมาเสียบตรงกลีบริบบิ้นถัดมานะคะ เข้าไปด้านในเลยนะ ในกลีบเลยนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าให้เข้าไปด้านหลังกลีบนี้นะคะด้านหน้าตัวเองนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะนี่นะ ที่ติดกันกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นแบบนี้นะคะหนึ่ง สองแบบนี้ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนี่นะคะตัดให้สั้นแบบนี้หมดเลยทั้งหกเส้นเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกผกากรองอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบใหม่นะ ด้วยริบบิ้นสามเส้น เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รีฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ